วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมเนื้อสปันกันนะคะ ซึ่งทำง่ายเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกุ้งสอนไปหลายรอบแล้วเนาะเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะเริ่มจากเนยสดชนิดเค็มตาออคิดนะคะ200 กรัมนะคะ ไปละลายนะคะ แล้วทีนี้เราใช้กล้วยหอมงอมๆเลย 200 กรัมนะคะ เอาไปปั่นให้ละเอียด แล้วก็นมสดตานกเหยี่ยวนะคะ 200 กรัม ใส่วานิลาไปสัก 2 ฝานะคะ แล้วเราจะแบ่งมาใส่ในกล้วยนิดนึงนะคะ เขาก็จะได้ปั่นง่ายๆ นี่คือกุ้งบอกแค่สูตรเดียวนะ แต่กุ้งทำไว้2สูตรครึ่งนะคะ เนี่ยปั่นละเอียดก็หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะใช้แป้งเค้กนะคะ ตาพัดโบก 350 กรัมนะคะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ ร่อนรวมกันพักไว้ ทีนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ 250 กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ 2 9 ฟองนะคะ SP 10 กรัมนะคะ เราจะป้ายไว้ที่หัวตะกร้อแบบนี้เลยนะจ๊ะ ทีนี้เรามาเริ่มตีเลยโดยการใช้ความเร็วสูงสุด 10 วินาทีนะคะ เพื่อต้องการให้ SP กระจายตัว พอแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์ต่ำนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทั้งหมดที่เราพักไว้ตะกี้ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วตะล่อมตะล่อมคนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จปุ๊บ เราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์ 3 สูงสุดนะคะ เพื่อให้เขาตีแล้วแบบรอให้แป้งขึ้นฟูอะจ้ะ พอแป้งเขาขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์ 1นะคะ ใส่นมที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเนยสดละลาย แล้วก็กล้วยหอมใส่ทุกสิ่งอย่างไปเลย แล้วก็คนตะล่อมตะล่อมให้เขาเข้ากัน แล้วก็ทีนี้เราไปตักหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ที่ดูว่ามันจะฟูได้ที่หรือยังนะคะ เมื่อกี้จากไข่ที่เหลืองๆนะคะ เขาจะขึ้นฟูเบาแล้วกลายเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้ค่ะ แปลว่าเขาขึ้นฟูได้ที่แล้วเนาะ แล้วเราก็ ใส่ส่วนผสมตามที่บอกไว้ข้างต้นนะคะ วันนี้กุ้งใช้ถ้วยเบอร์ 3219 นะคะ แล้วก็หยอดไปจนหมดแล้วเราก็จะโรยหน้าท็อปปิ้งด้วยแอลมอนด์สไลด์กับ choc chip นะคะ เพราะว่ากุ้งว่าเค้กกล้วยหอมเนื้อ sponge เนี่ยโรยหน้าด้วยท็อปปิ้งแบบเนี้ย แอลมอนด์กับ choc chip คือมันเข้ากันมาก มันลงตัวมันอร่อยมากอะจ้ะ เนื้อเค้กมันจะนุ่มแบบนุ่มอะแล้วก็ ได้กลิ่นของกล้วยหอมได้กลิ่นแบบ มันจะกรุบกรุบกรุบกรอบด้วยแอลมอนด์แล้วก็แบบช็อกโกแลต choc chip มัน เฮ้ยมันลงตัวคือดี <laughs> สรุปว่าคือดีอะจ้ะ